ลูกศิษย์ปู่ ปู่เคยเตือนแล้วนะ เรื่องภัยธรรมชาติที่มันจะเกิดขึ้น พวกเองได้ติดตามข่าวสารกันบ้างไหม เห็นไหม ประเทศนอกเขาเริ่มแล้วนะ แผ่นดินไหว เสียชีวิตกันเยอะ ปู่จะเตือนลูกศิษย์ปู่นะ ไม่ว่าภัยธรรมชาติยังไม่มาถึงเรา เราก็อย่าประมาทกับชีวิตนะทุกวันนี้อะไรมันก็ไม่แน่นอนนะ ลูกศิษย์ปู่ เชื่อปู่นะ ปู่มาเตือนให้ระวังภัยธรรมชาติ มันเกิดขึ้นเมื่อไหร่ก็ได้นะ ลูกศิษย์ปู่จงเร่งนะ ทำบุญทำกุศลทำความดีไว้เชื่อปู่ บุญกุศลนั่นแหละจะช่วยคุ้มครองมึงได้นะ ทำความดี ทำสมาธินั่งสมาธิภาวนา สัมมาอรหังให้บ่อยๆ ทำจิตใจให้สงบ ทำให้จิตเรามีความคิดมีความกระตือรือร้น ที่จะต่อสู้กับภายภาคหน้านะ สติสำคัญที่สุด ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นอย่าขาดสติเด็ดขาด เราต้องมีสตินะลูกศิษย์ปู่ อะไรมันก็ไม่แน่นอนนะบนโลกนี้ เชื่อปู่นะ อย่าประมาทกับชีวิต อย่าใช้ชีวิตให้ประมาทนะ ทำชีวิตของเราให้มีค่า พยายามทำบุญทำกุศลกันไว้ให้มากๆ เชื่อปู่นะ เกิดเป็นมนุษย์ครั้งที เราต้องมีบุญ มีบารมี ไว้ต่อไปภาคหน้านะ บุญกุศลทำไว้เถอะ อะไรมันจะเกิดขึ้นเราก็ไม่รู้นะ ปู่มาเตือน สำหรับคนที่ยังคิดไม่ได้นะ พยายามทำบุญทำกุศลให้มากๆ พยายามทำสมาธิให้บ่อยๆ เชื่อปู่แล้วมันจะดีขึ้นนะ